แต่ว่า วันนี้เราก็ไปผ่อนคลายไป เขาเรียกว่าไปสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวกัน หลังจากนี้ประมาณ เก้าวันเรา เรามี แมตช์สำคัญที่ว่าเรารอมาประมาณต้องที่เราเตรียมตัวมาประมาณต้องเดือน ผมก็เลย ครับ กหลังจากวันนี้ก็เลือกสอบอีกประมาณห้าวันแล้วอ่ะ ก็อยากให้ เราโฟกัสให้มากกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันต้องเห็นผลให้ได้ในวันนัดนัดเปิดสนาม สำหรับผมผมมองวันนัดแรกนัดเปิดสนามนี่คือสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดผลออกมาเข้าทางเราเราชนะ มันจะเป็นกำลังใจในนัดต่อไปด้วย ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ใน group of death ที่ว่าแข็งที่สุดในในทุกสายที่เขาจับมา เขายกให้สายกอนี่คือสายที่ว่าแข็งและดุที่สุด ถ้าเราผ่านในรอบแรกไปได้ผมมองว่ารอบต่อไปเราจะอยู่ได้ จะยืนได้ ก็ ก็ดีใจครับที่ว่าทุกคนพยายามด้วยกันมาเดือนกว่าแล้วก็ค่อยพยายาม อีกสักห้าวัน แต่ก็จะถึงวันที่ว่าเราจะได้แสดงฝีมือได้แสดงผลงานว่าที่เรา ซ้อมกันมาเราอยู่กันมา เรามีตังหัวเราะมีตังด่ากันมีตังปรับความเข้าใจกันคือ ว่าเราจะได้ผลขนาดไหนครับผมครับ
มีงอนกันมีงอน
มีงอนกันด้วย <laughs> ครับผม